คิงแค่แมวตอนใบนี้เป็นบีเอ็ม
จิโยเสียงภาครักษีนาเต็มสิริมงคล
เรื่องหิมะตอนที่เอาตอนที่สวาวง พี่อายุ12 ปีทำแบบนี้มันน่าจะเหมือนของที่เขาตอนเนี้ย
โคคินจังเสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าว โรปังหน้าเสียงภาคณชยานันทนภัทรกุล แคดดี้พาวเสียงภาคพรธิราอภิภูลทรัพย์
อยู่ในนี้นะ หยุดได้เว้ยหยุดได้หยุด
อาโรมิเสียงภาคชนาภาแซ่ย่าง
โมยา
เมลอนปังหน้าเสียงภาคพลอยไพลินแซ่เต็ม
ชิโร่อยู่ในนี้นะ
ลูปี้เสียงภาคธัญรัตน์นำโชคชัยเจริญ ไบคินแมนเสียงภาคทิติแซ่เฮอ เพตตี้เสียงภาคพิมออนแซ่ย่าง
อยู่ในนี้นะ ชิโร่หนีแล้วชิโร่อยู่ในนี้
เคอรี่ปังแมนเสียงภาครัฐภูมิแซ่ลี
โมย่าทำแบบนี้หน้าตาเหมือนกันอยู่หอเว้ยเบี้ยวอยู่นี่จ้า ทำแบบนี้15 3 9 อยู่กับภาพตันได้
นาโดเสียงภาคระวินแซ่เท้า
ชิโร่เหมือนสอนใจ
โจอาเสียงภาคสุชาวดีคมา
บ้าโมยาเดี๋ยวพี่มีโมยาทำแบบนี้หน้าตาเพื่อนอยู่หอ
จิโร่เสียงภาคณัฐวุฒิแสงสีจันทร์ โพโรโรเสียงภาคสอนชัยแซ่จ๋าว
โมยาหิมะจริงๆช่วยด้วย ทำดาว
ครองเสียงภาคสุริยาแซ่ย่าง เอ็ดดี้เสียงภาคสุภวัฒน์เตวรไทย อากาศจังแมนเสียงภาคโชติทิพย์คำหลวง ดอคินจังเสียงภาคณัชยาสะสม อาร่าเสียงภาคณัฐาหัสติพันธ์ โชกุปังแมนเสียงภาคกิติพลใจสุข อันปังแมนเสียงภาคบุญศิลป์กองสุข โมย่าเสียงภาคภัทรพลแซ่จ๋าว
โมยาจริงๆอ่ะ
ทุกคนฉันรักกอไก่
ทำแบบนี้เหมือนรถบันเดียบชิโร่ชิโร่แม่หน้าตาจะบอกรถบันเดียบ
ฉันรักกอไก่ ฉันชอบขอไข่
ฉันซื้อขอขวด
ฉันซื้อขอขวด
ฉันขี่คอควาย
ฉันขี่คอควาย
ฉัน
ฉันคือคอคน
ฉันตีคอ
ฉันตีคอระฆัง
เกิดอะไรขึ้นโมยาหิมะจริง
ทำทุกอย่างตามอกตามใจ
นี่
ก็ขอ
ทำแบบนี้
ขอ ขอขอขอ
ชิโร่เป็นเด็กที่ไม่
ฉันดูงองู
ฉันล้างจอจาน
ฉันล้างจอจาน
สีชมพู
ฉันตีชอชิง
โอเค
ฉันช่วยชอช้าง
ฉันชวนชอช้าง
แม่ไฟไหม้
ฉัน
ฉันล่ามซอโซ่ ไม่ใช่ ชอกระเชอ
ทำแบบนี้
มาอ่านด้วยกันสิเธอมาอ่านด้วยกัน
มาทำตัวแค่อยู
งอ จอ ชอ ชอ ซอ ชอ ฉันคือยอหญิง สวมดอชดา นี่ต่อปะตัก ปักบนถอฐาน ทอนางมนโทเธอยิ้มหน้าบาน ฉันฟังทอผู้เฒ่า ทั้งเล่านิทาน นอนเนนเดินผ่าน เราเรียกเสียงกับเย่ อ้าวนี่จะได้ยังไงย่อ ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ ฉันคือดอเด็ก ดูแลต่อเต่า ฉันถือกับถอถุง จับบนทอทหาร ฉันถือทอธง อยู่กับนอหนู แล้วเรียนลังดูหนูจานให้ฟัง ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ ฉันเก็บบอใบไม้ ให้อาหารปอปลา ฉันพูดคุยกับผอพึ่ง ฉันปิดฝอฝา ฉันถือพอพาน ยิ้มโชว์ฟอฟัน วันทั้งทั้งวันทำทุกคนแต่ว่า บอ ปอ ผอ ฝอ พอ ฟอ ฉันเห็นพอสำเภา บรรทุกมอม้า ฉันชวนยอยักษ์ มาลงรอเรือ ฉันชวนลอลิง ฉันสวมวอแหวน เราเมื่อไหร่พูดว่า พอมอยอรอลอวอ ฉันสร้างสอศาลา ให้สอฤาษี ฉันวิ่งหนีสอเสือตามมา ฉันมีหอหีบ มาใส่ลอจุลา ฉันหา อันนี้วรพัฒน์ออ่าง ให้ฮอนฮูอาบน้ำ
ที่เสียงนั้นพัดถูกแล้ว
แล้วเรียนอ่านคำต่อไป
ได้ยินเสียงมหาวิทยาลัยพูดว่า
สอ สอ สอ
โอเค
หอ
ต้องเปล่าต้องเปล่าโอเคไหม
ลอ อ หอ
เย่
พออ่านถูกเราก็เลยดีใจใช่โย ใช่โย ใช่โย
ได้ยินเสียงกรี๊ดกรี๊ดใส่มินนี่ทำแบบนี้เหมือนเลยวันแล้วเวลาสบายไทยยี่ห้านะและที่ดิสการอะไรยี่สิบหน่วยแล้ว
ป๊อบ น้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ทำแบบนี้เหมือนสอนชายกับชายค่ะเด็กผู้ชายเขาไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็
ฉันรักกอไก่
ฉันชอบ
จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว
ฉันชอบขอไข่
ฉันซื้อขอขวด
ฉันซื้อขอขวด
ฉันขี่คอควาย
ฉันขี่คอควาย
ฉันคือ
ฉันคือคอคน
คอคน ฉันตีคอระฆัง
ฉันตีคอระฆัง
เสียง
ว้าว อะไรกันนะ
ขอไข่
โดนคนแกล้งกรี๊ดใส่มินนี่
ขอขวดคอควายคอคน
ลิสน่ารักมาก
ฉันดูงอ
ฉันดูงองู
แม่มอน่ารักอันไปไม่น่ารัก
ฉันล้างจาน
ฉันล้างจอจาน
ฉันตีชอชิง
ฉันตีชอชิง
ไบรท์เป็นเด็กผู้ชายไม่น่ารักแม้หน้าตาจะเหมือนกับหัว
ฉันช่วยจอ
ฉันช่วยชอ
ตี
ช้าง
ช้าง
ฉันดึงซอโซ่
ฉันล่ำซอโซ่
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่
ชอเจอ
ชอกระเชอ
ไบรท์เป็นองุ่น
มา หน่วยงานนี่เธอมาหน่วยงาน
งองู จอจานชอชิงชอช้าง
เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก
ซอโซ่
เด็กผู้ชายเป็นนางมารร้ายเหมือนสอนหลังเขาเด็กผู้หญิง
ชอเชอ ฉันคือ
ฉัน
หน้าเหมือน
ยอ
คือยอหญิง
สอน
สวมดอชดา
สวมดอชดา
นี่ตอประตัก
นี่ตอประตัก
ปากบนถอฐา
ปากบนถอฐาน
น
สั้นหลักค่ะ
ทอนางมนโท
ทอนางมนโท
เธอยิ้มหน้าบาน
เธอยิ้มหน้าบาน
ฉันฟัง
ฉันฟังทอผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า ท่านเล่านี้
ทั้งเล่านิทาน
นอนเนเดินผ่านฉัน
โนเนนเดินผ่าน
ภารกิจ
ฉันก็อ่าน
ก็อ่าน
พิชิตใจแม่ผัว
เสียงดัง
แม่ผัวเสียงภาคสุกิจแซ่จ๋าดูสิแม่หัวหน้าตาเบียดเบีย
ยอหญิง ดอชดา ตอประตักทอฐา
แม่หัวหน้าตาเหมือนเบียดเบีย
น ทอนางมนโท
สาวน้อยสาวเดียวนี่บอกว่านี่อะไรอยู่มันสแกนที่บานี่
ทอผู้เฒ่า นอนเน ฉันคือดอเด็ก
ฉันคือดอเด็ก
ดูแลต่อเต่า
ดูแลต่อเต่า
แบรี่แบยิงเดอะเอเจเอลออน
ฉันถือทอถุง
ฉันถือกับทอถุง
สาวน้อยร้องไห้เพราะถูกโดนแม่ผัวตี
จะมือทอทหาร
ฉันมีทอทหาร
ฉันบอกทอธง
ฉันบกทอทง
อยู่กับนอหนู
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
อยู่กับนอหนู
อัง
แกรี่ลิสแตนโฮ
น้องเรียนเร็วๆหนูจะอ่านให้ฟัง
ดอเด็ก
You hit the wall you hit the wall ด้วย
ต่อเต่า ทอถุงทอทหารทอธงนอหนู
สาวน้อยร้องไห้เพราะถูกโดนแม่ผัวตีเอา แม่ผัวเสียงใหญ่
ฉันเก็บ
ฉันเก็บ
แม่ผัว
บอ
บอใบไม้
เสียงไม่น่ารักหน้าตาเบียดเบีย
ให้
สาวน้อย
ให้
อาหาร
เสียงไม่ใหญ่เอา
อาหารปอปลา
สาวน้อยร้องไห้เดี๋ยวโดน
ฉันคุยกับ
ฉันพูดคุยกับผอพึ่ง
แม่ผัวตีเอาแม่ผัวพูดหยุดบอกให้
ฉันปิด
ฉันบิดฝ
เด็ก
ฝา
อฝา
มีเสียงโดอยู่บอกให้หยุด
ฉันถือ
ฉันถือพอพาน
แม่ บอกของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้เหรอ
ยิ้มโชว์
เยี่ยมโชฟอฟัน ว้าว
ปอปลา พอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟัน
เรโบดัชพรัสตรัสทายิฮานาม
ฉันเห็นบอสำเภา
ฉันเห็นพอสำเภา
On her eyes ทำแบบนี้ 20
ฉัน
บรรทุกมอม้า
แล้ว เรื่องนี้เรื่องโดนตี
ฉันชวนยอยักษ์
ปัญญาวัฒน์
ลงรอ
มาลงรอเรือ
ฉันชวนรอ
ฉันชวนลอลิง
วันที่20
แม่สวมวอ
แม่สวมวอแหวน
พอเรือล่มเล่น
พอเรือล่มเล่น
ที่
ฉันก็
20
ฉันก็เลยพูดว่านี่คิดไง
เลยพูดว่า บอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวน
อย่างนี้ ที่คลิป หยุดบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฉันค่อย
ฉันสร้างสอสารา
ให้สอฤาษี
ให้สอฤาษี
ฉันวิ่งหนี
ฉันวิ่งหนีสอเสือตามมา
สอเสือตาม
ปัญญาวัฒน์
ฉันมีหอหีบ
ฉันมีหอหีบ
มาใส่
มาใส่
รอจุลา
ลอจุลา
ฉันหา
ฉันหาออ่าง
สีชมพู
ให้ฮอนกฮูกอาบน้ำ
โอเค
คำต่อไป
สอสารา สอฤาษี
เดี๋ยวไหนไม่ตกลงอะไรเกิดขึ้น
สอเสือหอหีบรอจุลาออ่างฮอนกฮูก
พออ่านจบเราก็เลยดีใจชัยโยชัยโยชัยโย
รามิตี้ดิสกัส เดี๋ยวนี้20ชั่วโมง